เช้าสดใสของวันหนึ่งในย่านชุมชนต่างจังหวัดของประเทศไทย บรรดาพ่อค้าแม่ขายต่างออกมาค้าขายของเพื่อหากินเลี้ยงชีพกันให้เห็นเกลื่อนตลาด ไม่เว้นแม้แต่ฉันคนนี้แตงกวา สาวที่เพิ่งย่างเข้าสิบเก้าปีหมาดๆ เมื่อไม่กี่วันก่อน ก็ได้มาช่วยพ่อและแม่ขายของด้วยเช่นกัน ที่บ้านของฉันอยู่ในละแวกตลาด ทำอาชีพขายข้าวแกง ทำมานานตั้งแต่ฉันยังไม่เกิด ถ้านับรวมๆแล้วก็ได้เกือบสามสิบกว่าปี พี่ป้าน้าอาคนรู้จักแถวนี้ก็รู้จักกันหมด ถือว่ามีชื่อเสียงอยู่พอควรเลยล่ะ แตงเสิร์ฟโต๊ะเจ็ดด้วยนะลูก จ้าแม่ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันหยุด ลูกค้าในวันนี้จึงเยอะมาก ฉันเดินไม่ได้พักตั้งแต่เช้า ปวดเมื่อยขาไปหมดแล้วจริงๆ นั่งได้สักพักก็ต้องลุกไปเก็บโต๊ะเมื่อลูกค้าภายในร้านทานข้าวกันเสร็จ ป้าแพงพะโล้ราดข้าวหนึ่งจานครับ ได้จ้าพ่อหนุ่ม ฉันละสายตาจากจานที่กำลังเก็บอยู่ ไปมองบุคคลที่เพิ่งเดินเข้ามาในร้าน ดวงตาคมกริบภายใต้หน้ากากอนามัยที่สวมใส่อยู่นั้นกำลังจ้องมองมา พลันทำให้หน้าร้อนแปลกๆ ฉันยิ้มให้เล็กน้อยก่อนจะก้มทำงานต่อไม่ได้สนใจเขาอีก แต่นานนับหลายนาทีก็ยังรู้สึกว่าเขาคนนั้นยังจ้องมองมา ฉันทำหน้าเลิกลักก่อนจะสำรวจว่ามีสิ่งใดผิดปกติหรือไม่ แต่แล้วก็ต้องร้องอ๋อเมื่อนึกขึ้นได้ที่เขามองมาไม่เลิก เป็นเพราะฉันยังไม่ได้เสิร์ฟน้ำให้นี่เอง น้ำค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ยกแก้วน้ำเย็นวางลงให้คนตรงหน้าพลางผงกหัวเชิงขอโทษเล็กน้อย ไม่เป็นไรครับ ซุ้มเสียงที่ตอบกลับมาทำเอาฉันชะงัก ฉันขมวดคิ้ว เมื่อเสียงนี้มันเป็นเสียงของคนรู้จักสมัยเด็กๆคนหนึ่ง แล้วมันก็นานมากแล้วที่เราสองคนไม่ได้เจอกัน ถ้าโผล่มาตอนนี้มันจะเป็นไปได้ยังไงกันน่ะ ฮะฮะ นี่จำพี่ไม่ได้หรือไงกัน พี่ว่าน พูดจบมือหนาก็ดึงผ้าปิดปากที่ใส่อยู่ออก รอยยิ้มหวานปรากฏบนใบหน้าคุ้นเคย ทำเอาฉันเผลอตะโกนออกมาด้วยความตกใจ เสียงดังจนแม่ที่ง่วนอยู่กับการขายของต้องชะโงกหน้าออกมาถาม มีอะไรหรือเปล่าแตง ตะโกนทำไมลูก แม่ นี่พี่ว่านไง แม่จำได้ไหม ฉันรีบหลบตัวแล้วผายมือไปยังคนที่กำลังนั่งอยู่ แม่ขมวดคิ้วจ้องอยู่สักพักก่อนจะอ้าปากทำตาโต ว้ายตายละตาว่านเหรอลูกกลับมาตอนไหนละลูกเอ้ย สวัสดีครับ เอาเอาไหว้พระเถอะจ้าแม้ไปอยู่เมืองกรุงมาตั้งนมนานพอกลับมาทีกลายเป็นหนุ่มหล่อจนป้าแทบจำไม่ได้เลยนะ <laughs> แม่เดินออกมาทักทายคนคุ้นเคยอย่างอารมณ์ดีพี่ว่านยิ้มตอบรับเล็กน้อยขณะที่แม่ฉันยังคงมาลูบมาคลำตัวชายหนุ่มไม่หยุด ตามประสาคนเฒ่าคนแก่ที่ไม่ได้เจอลูกหลานมานาน ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ แล้วนี่เจ้าแตงสวัสดีพี่เขาหรือยัง จู่ๆแม่ก็พุ่งเป้ามาที่ฉันแทบไม่ได้ตั้งตัว ฉันยิ้มแยะเล็กน้อย ก่อนจะยกมือไหว้ตามมารยาท สวัสดีจ้าพี่ว่าน พี่ว่านยิ้มรับไหว้ฉันก้มหน้างุดเมื่อเจอพลังความละมุนกระแทกเข้าใบหน้าอย่างจัง จะให้รู้ไม่ได้นะว่าฉันแอบชอบเขามาตั้งเกือบสิบปีแน่ อ้อเกือบลืมไปเลยแตงไปเอาพะโล้มาให้พี่เขาหน่อยเร็ว จ้า ฉันเดินไปตักพะโล้ราดข้าวใส่จานแล้วนำมาให้ลูกค้ากิตติมศักดิ์ของวันนี้ แอบใส่ไข่ลงไปเพิ่มตั้งลูกหนึ่งด้วยล่ะ แล้วไปยังไงมายังไงล่ะลูกทำไมถึงกลับมาที่นี่ได้ แม่เริ่มลากเก้าอี้มาสมทบการถามไถ่ข่าวสารดูกระตือรือร้นจนฉันอดจะส่ายหัวไม่ได้ ผมเรียนจบแล้วครับ อยากกลับมาบ้านเกิดเลยจะมาสอบบรรจุเข้าที่นี่ ยินดีด้วยนะจ๊ะเก่งมากเลยทีนี้ป้าก็จะไม่เหงาแล้ว ขอบคุณมากครับป้าแพงอ้อผมจะรับปริญญาอีกหกเดือนนี้ถ้าไม่รังเกียจเชิญป้าแพงไปงานรับปริญญาผมด้วยนะครับ หืมรังกงรังเกียจอะไรกันป้ายินดีจ้าวันนั้นป้าจะยอมหยุดไม่ขายข้าวแกงหนึ่งวันเลย ทั้งสองพูดคุยกันอย่างมีอรรถรส จนเหมือนลืมว่ามีฉันอยู่ตรงนี้ไปแล้ว ยืนลังเลครู่หนึ่งว่าจะอยู่ต่อหรือไปช่วยขายของต่อดีแล้วแตงล่ะเป็นยังไงบ้างพี่ว่านหันหน้ามาถาม เออเออ งั้นแม่ไปช่วยพ่อขายของก่อนดีกว่าแตงอยู่คุยกับพี่เขาไปก่อนนะจ๊ะ เกิดสถานการณ์น่าอึดอัดขึ้นกระทันหัน จู่ๆแม่ก็เกิดอยากไปขายของต่อ ทำให้ในตอนนี้จึงเหลือแค่ฉันกับพี่ว่านสองคนอยู่บนโต๊ะ พอเจอสายตาของคนที่อยู่ตรงหน้ามองอยู่ ฉันก็ทำตัวไม่ถูก แก้เขินด้วยการมองนั่นมองนี่ไปพลาง ว่ายังไงทำไมไม่ตอบพี่ล่ะ อ๋อ ก็ดีนะจ๊ะ เรื่อยๆ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ ฉันพูดอ้อมแอม พยายามไม่มองหน้าพี่ว่านมาก เพิ่งเรียนจบมัธยมใช่ไหม คิดหรือยังว่าจะเรียนอะไรต่อ ใช่จ้า แตงยังไม่แน่ใจเลยพี่ว่าน แต่ก็มีคิดๆไว้อยู่ อืม มีอะไรปรึกษาพี่ได้นะ เพราะไหนๆก็จะย้ายมาอยู่ที่นี่แล้ว ขอบคุณนะจ๊ะ จากนั้นก็เกิดความเงียบขึ้นอีกครั้ง ที่จริงภายในใจฉันก็มีเรื่องพูดคุยอยู่มาก เพียงแต่ว่าแค่ไม่ทันตั้งตัวเรื่องที่จะได้มาเจอกันเร็วแบบนี้ มีอะไรอยากถามพี่หรือเปล่า สงสัยสีหน้าฉันคงจะดูออกง่ายเกินไป ฉันยิ้มแยะอีกครั้ง พลันเหลือบมองคนตรงหน้าที่กำลังอมยิ้มขำอยู่ แล้วพี่เป็นยังไงบ้างจ๊ะ จนในที่สุดฉันจึงตัดสินใจเอ่ยถามไป พี่ว่านทำหน้าครุ่นคิดกับคำถามนั้นพักใหญ่ อืม สิบปีที่ผ่านมาหรอ ก็มีทั้งดีและไม่ดีนะ ทั้งเรื่องเรียนเรื่องเพื่อนมีเยอะแยะจนนับไม่ถ้วนเลยล่ะ แต่คิดคิดดูก็สนุกดีเหมือนกัน ได้ประสบการณ์มาเรียนรู้และเอามาใช้ในอนาคตต่อ อ๋อ พี่ว่านเรียนครูใช่ไหมจ๊ะ เรียนจบแล้วก็เรียกครูพี่ว่านได้แล้วสิ ฮ่า อย่าเพิ่งถึงขนาดนั้นเลยแตง เรียกแบบนั้นพี่เขินแย่ ฉันพูดเรื่องจริงนี่จ๊ะ จะว่าไปก็คิดถึงเราตอนเด็กๆเหมือนกันนะ ตอนนั้นแตงยังตัวเท่าอกพี่ ตอนนี้ก็ยังเท่าอกพี่เหมือนเดิม พี่ว่าน ฮ่า พี่หยอกเล่นนะ ฉันแหววใส่คนตรงหน้าที่ล้อเรื่องส่วนสูง จนหน้าแดงหูแดง ส่วนหนึ่งเพราะอาย แต่ก็มีส่วนหนึ่งที่เขินด้วย เพี้ย พลั้งมือไปตีแขนหนึ่งทีด้วยความลืมตัว พี่ว่านอึ้งไปสักพักก่อนจะชี้นิ้วคาดโทษมันที่หน้าฉัน ตายแล้วขอโทษนะจ๊ะพี่ เจ็บมากไหม ฉันยั้งมือไม่ทัน ขอโทษด้วยจริงๆนะจ๊ะ ฉันละล่ำละลักขอโทษขอโพยใหญ่ กลัวว่าจะโดนดุที่ทำตัวไม่เรียบร้อย ทำตัวไม่น่ารักเลยแตง หยอกเล่นนะ <laughs> โธ่พี่ ฉันนั่งงองามเมื่อโดนหลอกอีกเป็นรอบที่สอง ดูท่าพี่ว่านจะชอบใจมากที่ได้แกล้งให้ได้เรื่องแบบนี้ คนตรงหน้ายังปิดปากขำไม่หยุดจนฉันต้องบอกให้พอ ฮ่า <laughs> ก็ได้ก็ได้หยุดแล้วครับ ฉันก็ใจหายใจคว่ำหมด นึกว่าจะโดนซะแล้ว พี่จะไปกล้าดุน้องได้ยังไง ตอนเด็กๆ เราเคยบ้างไหมล่ะ พี่ว่านจ้วงไข่เข้าปากพลางถามถึงวัยเด็กของเรา นึกย้อนไปตอนนั้นก็น่าขำฉันตัวติดพี่ว่านแจไปไหนเป็นอันต้องไปด้วยส่วนคนมีตำแหน่งเป็นพี่ชายก็คอยดูแลดีเสียเหลือเกิน ดีจนมันกลายเป็นบ่อกเกิดจุดเริ่มต้นของคำว่ารัก ฉันแอบรักพี่ว่านเสมอแบบห่างๆมาตลอด เรียกว่ารักแรกเลยเห็นก็จะได้ แต่น่าเสียดายที่เมื่อตอนพี่ว่านอายุสิบสามก็ต้องย้ายไปเรียนต่อมัธยมต้นที่กรุงเทพ ฉันเสียใจอยู่พักใหญ่ จวบจนเวลาล่วงเลยมานานหลายปี เราไม่ได้ติดต่อกันจนได้มาเจอกันอีกทีในวันนี้ แล้วจู่ๆเสียงเรียกเข้าโทรศัพท์ของคนตรงหน้าก็ดังขึ้น เหลือไปเห็นรายชื่อในจอปรากฏว่าปอขึ้นมา พอพี่ว่านกดรับสายฉันจึงแซงมองไปทางอื่นเพื่อไม่ให้เสียมารยาทแต่ใจจริงก็ยังแอบเงี่ยหูฟังอยู่ ได้เดี๋ยวไปครับเจอกัน แตงพี่มีธุระต่อน่ะยังไงพี่ขอตัวก่อนนะ ไว้เจอกันครับอ๋อได้จ้าตามสบายเลย เรายิ้มให้กันเล็กน้อยก่อนที่พี่ว่านจะลุกออกไปไม่วายสวัสดีลาแม่กับพ่อฉันนั่งมองอีกคนเดินไปจนลับสายตาภายในใจเกิดอาการร้อนรุ่มแปลกประหลาดรอบคิดอยู่ภายใต้สมองอันหนักอึ้ง ปอคือใครกันนะ แล้วใช่เพื่อนพี่ว่านหรือเปล่า เป็นอีกวันที่ยังขายของเช่นเดิมตั้งแต่วันนั้นก็ได้สามวันแล้วที่เจอพี่ว่านแต่หลังจากนั้นก็ยังไม่เห็นเขาแวะมาที่นี่อีก ฉันเดินเอื่อยเฉื่อยเหม่อลอยจนแม่ต้องเรียกสติหลายรอบ แตงกวา อ้าวหนูแดงไงจ๊ะวันนี้จะเอาเมนูอะไร หญิงสาวผมสั้นสีน้ำตาลประบ่าท่าทางสดใสเดินเข้ามาทักทายฉันแต่เช้าเธอคนนี้คือเพื่อนสนิทร่วมห้องตอนมัธยมของฉันเอง ไม่ได้จะมาซื้อข้าวแกงจ้าแต่จะมาเม้าท์มอยต่างหากล่ะ เรื่องอะไรหรอ ฉันเลิกคิ้วพลางมองอีกคนที่ลากฉันเข้าไปในบ้านเชิงให้รู้เพียงแค่สองคนเท่านั้น พอนั่งลงเก้าอี้อีกคนก็เริ่มเปิดปากเล่าในทันที พี่ว่านน่ะเขากลับมาแล้วใช่ไหม อืมใช่จ้าเมื่อสองสามวันก่อนก็เจอกัน หนูแดงรู้จักพี่ว่านก็เพราะตอนเด็กเธอก็เคยเล่นกับพี่ว่านด้วยเช่นกัน นี่แหละเมื่อสองสามวันก่อนฉันเจอพี่ว่านกับใครไม่รู้เป็นผู้หญิง ทั้งสองคนอยู่ที่ร้านที่เขาขายชุดแต่งงานกันด้วยแถมยังดูสนิทสนมกันมากเลยนะ แต่งงาน ฉันอุทานออกมาภายในใจเริ่มเจ็บแปลบสิ่งที่เคยคิดไว้พอมาเจอกับมันจริงๆรู้สึกน่าชามากกว่าที่เคยคิดไว้หลายเท่า ใช่น่ะสิ เออแล้วก็ ถ้าฉันบอกไปสัญญาว่าเธอจะไม่โกรธกันนะ หนูแดงพูดด้วยสีหน้าลำบากใจ เมื่อสังเกตเห็นสีหน้าฉันที่ผิดปกติ ฉันฝืนยิ้มก่อนจะพยายามกลั้นมือที่สั่นเทา ทำทีว่าไม่ได้เป็นอะไร ฉันจะโกรธทำไมล่ะจ๊ะ เธอว่ามาเถอะ คือฉันก็ได้ยินมาอีกนั่นแหละ ชาวบ้านเขาลือว่าลูกเถ้าแก่เฮง พี่ว่านคนดีกำลังจะแต่งงานกับสาวกรุงเทพนะสิ ลือกันให้ทั่วเลย คนไปเจอสองคนนั้นเขาอยู่ด้วยกันบ่อยๆ แถมฉันยังเห็นมากับตาอีกเชียวนะแตง จริงเหรอหนูแดง จริงสิ ฉันจะโกหกเธอทำไมล่ะ เพียงประโยคเดียวที่พูดจบ ฉันก็สะอึกกลืนน้ำลายลงด้วยความยากลำบาก หนูแดงเอื้อมมือฉันไปจับ ในขณะที่ฉันหูอื้อตาลายไม่รับรู้สิ่งรอบตัวใดๆอีก พี่ว่านมีแฟนแล้วจริงๆ และเขาสองคนกำลังจะแต่งงานกัน การกลับมาของเขา ฉันกำลังหวังอะไรกันอยู่หรือ เรื่องมันก็ผ่านมาแล้วหลายวัน นับตั้งแต่วันนั้น พี่ว่านก็แวะมาทานข้าวที่ร้านบ่อยๆ แต่ฉันก็หลบหน้าพยายามไม่เจอเขา เลี่ยงได้ก็เลี่ยง ตัดใจแบบหักดิบ มันยากมากที่สุดในชีวิตฉันแล้ว เจอหน้ากันก็พลันให้ตัวเองปวดใจเปล่า สู้ไม่เจอกันอีกเลยจะดีกว่า แตงกวา แต่เหมือนคำที่ร้องขออยู่ภายในใจยังไม่เป็นผล เสียงเรียกชื่อฉันทำให้หันไปมอง พี่ว่านมาคราวนี้กับใครอีกคนที่ตามติดมาด้วย ให้ทายก็คงเป็นผู้หญิงที่ชื่อปอ เจ้าสาวในอนาคตของคนตรงหน้า สวัสดีค่ะ แตงกวาใช่ไหม พี่ชื่อปอนะ ใช่จ้า สวัสดีค่ะพี่ปอ ฉันยกมือไหว้ผู้อาวุโสกว่า พี่ว่านจ้องมองมาเหมือนมีเรื่องอยากจะคุยด้วย แต่ฉันก็ทำหน้าเมินหนี จนแล้วจนรอดจึงตัดสินใจพูดออกไปหนึ่งประโยค ขอแค่ให้ได้อวยพรให้พวกเขาบ้างก็ยังดี พี่ว่านยินดีด้วยนะจ๊ะ มีความสุขมากๆนะ ฉันพูดหน้าเศร้า ก้มหน้ามองพื้น ปากสีสดถูกกัดไว้จนกลายเป็นซีด นิ้วเรียวกำกระโปรงผ้าเนื้อบางจนยับยุยี่ กลั้นไม่ให้น้ำใสๆไหลเอ่อออกมา แตง แต่งวันไหนอย่าลืมเชิญแตงด้วยนะ แตงพูดเรื่องอะไรอยู่น่ะ แต่งงานหรือคะ แตงกวารู้ได้ยังไงเนี่ย ฉันเงยหน้าขึ้นทำหน้างงเล็กน้อย เมื่อทั้งสองคนเหมือนจะพูดคนละเรื่องกันอยู่ พี่ปอยิ้มตาโตก่อนจะล้วงหยิบกระดาษอะไรสักอย่างออกมาจากกระเป๋า เธอยื่นมาให้อย่างนั้น ฉันเลยรับมาแบบไม่ค่อยเข้าใจ ก่อนจะเปิดสิ่งนั้นในมือดู ก่อนจะพบว่าเป็นการ์ดเชิญแต่งงาน กลั้นหายใจเล็กน้อย แล้วก้มลงอ่านรายละเอียดในกระดาษด้วยใจที่ปวดหนึบ ณัฐพัฒน์วิไลวรรณ ใครเหรอคะ ฉันเงยหน้าถามทั้งสองคน วิไลวรรณชื่อพี่เองค่ะ พี่ปอตอบ แต่นี่ไม่ใช่ชื่อพี่ว่านนะคะ ฉันชี้ไปยังชื่อของฝ่ายเจ้าบ่าว พี่ปอเลิกคิ้วก่อนจะหันไปมองพี่ว่านที่กำลังยืนนิ่งไม่ไหวติงอยู่ หืม นั่นชื่อแฟนพี่ต่างหาก พี่ไม่ได้จะแต่งงานกับไอ้ว่านสักหน่อย อ้าว เป็นฉันเองที่งงเป็นไก่ตาแตก ยืนอ้าปากค้างสมองประมวลผลตีกันมั่วไปหมด แล้วไหนหนูแดงบอกว่าสองคนนี้จะแต่งงานกันไง นี่มันเรื่องอะไรกันอีก แตง นี่อย่าบอกนะว่าที่หลบหน้ากันเพราะเข้าใจผิด คิดว่าพี่จะแต่งงานกับปอน่ะ แตงกวาเข้าใจผิดไปกันใหญ่แล้วนะคะ <laughs> เฮ้ย จนได้จริงๆ ไม่คิดว่าจะถูกชาวบ้านลือจนแตงเชื่อจริงๆนะเนี่ย แล้วมันยังไงล่ะคะ วันนั้นพี่โทรตามไอ้ว่านไปเรื่องชุดเจ้าบ่าวช่วยแฟนพี่ค่ะ วันนั้นก็อยู่กันตั้งเยอะแยะ ไม่รู้ทำไมถึงลือกันไปได้นะคะ <laughs> สรุปพี่สองคนไม่ได้จะแต่งงานกันหรอ ก็ใช่น่ะสิคะ เกิดความเงียบเข้าปกคลุม พี่ปอที่ยังขำไม่เลิกหันไปพูดอะไรสักอย่างกับพี่ว่าน ก่อนจะค่อยๆเดินกุมท้องออกไป จนบริเวณนี้เหลือแค่เพียงเราสองคน พี่ว่าน แตงขอโทษด้วยนะจ๊ะ เข้าใจผิดกันไปใหญ่เลย ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยก็ทำให้รู้ว่าความรู้สึกของเรามันตรงกัน อะไรนะจ๊ะ แตง จะจ้า ฉันที่ยังรู้สึกหน้าแตกยับอยู่ จึงไม่กล้าจะมองหน้าคนตรงหน้าเลยสักนิด กลับบ้านไปคงต้องไปคุยกับหนูแดงให้รู้เรื่องซะแล้ว พี่มีอะไรจะบอก อะไรหรอ ไม่ต้องกลัวว่าพี่จะไปแต่งงานกับใครหรอกนะ ทำไมเหรอจ๊ะ แม่จ๋า ทำไมฉันหน้าร้อนแบบนี้ล่ะ ช่วยฉันที ฉันไม่อยากฟังต่อแล้ว เพราะพี่จองตัวแตง ไว้กับป้าแพงมาตั้งนานแล้วยังไงล่ะ ยายเด็กบื้อ